การมองไกลประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในวันนี้ ก่อนอื่นต้องขออภัยนะครับ เมื่อวานนี้สุขภาพไม่อำนวย นะครับ ไม่ได้จัดหนึ่งวัน วันนี้ก็มาทำหน้าที่เช่นดังเดิม ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณพลตำรวจโทวิโรจน์เปาอินทร์ รักษาการหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ที่ได้ออกแถลงการเมื่อวานนี้ โดยเนี่ยนะครับมีเอกสารเป็นที่เรียบร้อยว่า ตามที่มีข่าวปรากฏว่าจะมีการเชิญพรรคเพื่อไทยส่งตัวแทนเข้าไปร่วม ในสปทนั้น ผมขอเรียนชี้แจงว่าพรรคเพื่อไทยไม่สามารถส่งบุคลากร หรือนักการเมืองของพรรคเข้าร่วมได้ ด้วยเหตุที่มีความยากลำบากที่เราในฐานะพรรคการเมือง ที่เกิดขึ้นและเติบโตมาตามกระบวนการประชาธิปไตย จะเข้าไปดำเนินการร่วมกับกลุ่มใดๆทางการเมือง ในสถานการณ์ขณะนี้ และที่สำคัญเรื่องดังกล่าวเป็นอำนาจของคณะกรรมการบริหารพรรค จึงไม่สามารถ จัดการประชุมขึ้นได้ตามคำสั่งของคสช.และข้อบังคับของกกต.สำหรับสมาชิก ท่านใดจะเข้าร่วมถือเป็นดุลพินิจส่วนตัว แต่เมื่อ เป็นไปโดยขัดเจตนารมณ์ของพรรคจึงสมควรลาออกจากสมาชิกภาพของพรรคด้วยจึงเรียนมาเพื่อทราบโดยทั่วกันพลตำรวจโทวิโรจน์เปาอินทร์รักษาการหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ต้องขอบคุณจริงๆครับที่ได้แสดงจุดยืนอย่างชัดเจน ผมเรียนเรื่องนี้ กับพี่น้องเพื่อเราจะได้มีความรู้สึกอย่างเดียวกันว่า ผมเองเห็นขบวนรถที่วิ่งมาด้วยความเร็วสูง แน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับ ถ้าไม่ไปหยุดเอาไว้ แน่นอนที่สุดจะนำพาสู่ความหายนะ ชนิดที่จะแก้คืนไม่ได้ จริงอยู่ครับในทางการเมือง จะใช้ตรรกะเหตุผล มาอธิบาย เรื่องราวต่างๆได้ก็ตาม แต่เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น เราเองต้องรู้จักประชาชน ที่เขามีความยากลำบาก เพราะเขายืนหยัดเคียงข้างกับพวกเรา ประชาชน เป็นประชาชน ไม่เปลี่ยนแปลงไม่ว่าใครจะขึ้นมามีอำนาจก็ตาม อำนาจสลับไปสลับมา ระหว่างทหารกับนักการเมือง ประชาชนเป็นฝ่ายตายฝ่ายเดียวจากการต่อสู้ เพื่อให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตย และเมื่อ ฝ่ายนักการเมืองมีอำนาจ ประชาชนก็เป็นประชาชน เช่นเดียวกับ ฝ่ายยึดอำนาจเข้ามามีอำนาจ ประชาชนก็ยังเป็นประชาชนไม่เปลี่ยนแปลง ความสุขเล็กๆที่เราจะให้กับประชาชนได้ นั่นคือการสร้างความเชื่อมั่นและศรัทธา ผมพยายามอธิบาย กันมาโดยตลอดว่า ขบวนการนปชที่อยู่กันมายาวนานนี้นั้น เราไม่มีอำนาจที่จะให้คุณให้โทษกับใคร เราอยู่กันกันด้วยความรู้สึก และวันใด ที่เรามีจุดยืนที่ไม่ถูกต้อง ประชาชน ซึ่งไม่มีความผูกพันในเชิงอำนาจ ในเชิงผลประโยชน์ แต่เป็นความผูกพันทางความรู้สึก เมื่อประชาชนเขาเสียความรู้สึกไปแล้ว และต้องยอมรับความเป็นจริงว่า ตลอดหลายครั้งหลายปีที่ผ่านมานั้นมีเรื่องราวที่ประชาชนเสียความรู้สึกมากมาย ผมเองเมื่อเช็ครายละเอียดกันแล้วรู้ว่าใครเป็นใคร และถ้ายังปล่อยให้เดินไป จนกระทั่ง เข้าไปเป็นอยู่ในสภาขับเคลื่อน ผมเคยวิพากษ์วิจารณ์พวกสวกลุ่มสี่สิบ พวกอดีตแกนนำเหตุการณ์สิบสี่ตุลาคมหนึ่งหก เหตุการณ์พฤษภาสองพันห้าร้อยสามสิบห้าบางคน ว่าสู้กับเผด็จการจนกระทั่งไปอยู่กับเผด็จการด้วยนั้น แล้วผมจะไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเขาได้อย่างไร ถ้าคนในกระบวนการนี้ก็ทำตัวไม่ได้แตกต่างอะไรไปจากเขาเหล่านั้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมต้องหยุดความเร็วขบวนการนี้ ไม่ให้เกิดขึ้นได้ จริงอยู่หลายคนอาจจะมีความรู้สึก ว่าผมไปขัดลาภ ในสิ่งที่เขากำลังจะได้ ไปขัดใจที่เขามีความตั้งใจ แต่ผมไม่มีทางเลือก เพราะผมไม่อาจที่จะอยู่ท่ามกลางการแสดงละคร กันไปกันมาอย่างไม่รู้จักจบโดยไม่เกรงใจประชาชนนี้ได้อีกต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อพลตำรวจโทวิโรจน์เปาอินรักษาการหัวหน้าพรรคได้แสดงจุดยืน ผมต้องขอขอบคุณ เพราะแน่นอนที่สุดครับ บนหนทางทิศทาง ใครก็ทราบว่าทางการเมืองนั้น ถ้าอยากอยู่ให้เป็น และอยู่เพื่ออยากจะเป็นอะไรนั้น ก็เล่นบทที่ไม่ไปขัดใจใครโดยเฉพาะพวกเดียวกันเอง แต่ผมเลยความรู้สึกอย่างนั้น มานานมากแล้ว เพราะ ถ้าเราตัดสินใจเลือกวิถีทางที่จะเติบโตทางการเมือง โดยการแสดงผ่านไปผ่านมา มีเรื่องใหม่มาแทนที่เรื่องเก่า ผมเชื่อว่าเราจะไม่เลือกหนทางอย่างนี้ หนทางที่เราเดินอยู่ยังไม่รู้ว่าติดคุกกันไหน ตายวันไหน มีเหตุการณ์อะไรกันวันไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อเรา มีสิ่งที่สามารถกำหนดได้อย่างเดียว นั่นคือแนวทางอุดมการณ์ที่ถูกต้อง จึงเป็นสมบัติชิ้นเดียวที่ผมไม่ยอมจะเสียมันไป ผมไม่จำเป็นจะต้องเป็นอะไรเลยครับ เป็นประชาชน ที่ประชาชน ที่อยู่ท่ามกลางความว้าเหว่สิ้นหวังอันนี้ ไม่ใช่ว่าพูดอย่างนี้แล้วตัวเองจะดูดี ไอ้เพราะปากอย่างนี้ครับ ท่านเองก็เห็นเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปนั้น กลายเป็นความยากลำบากของผมทุกครั้ง แต่ถ้าเราไม่ยืนกันอย่างนี้ ผมเชื่อว่า บัดนี้เนี่ยนะครับกระบวนการประชาชน ที่พวกเราต่อสู้ร่วมกันมานั้น จะไม่เหลือใคร เพราะเขาหมดหวัง เขาสิ้นหวัง เขาเจ็บปวดรวดร้าวว่า แผ่นดินนี้เนี่ยหาคบกับใครไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ สภาขับเคลื่อน บางคนอาจจะมีแนวความคิดว่า จะไปได้ฉายความคิดของตัวเองที่นั่น ซึ่งผมเองก็เห็นว่า คุณสามารถฉายความคิดของตัวเองได้ทุกที่ และไม่มีวันจะเข้าไปทำอะไรได้ ดูบวรศักดิ์อุวรรณโณสิครับและคณะกรรมาธิการยกร่างอีกสามสิบห้า รวมเป็นสามสิบหกสปช.ที่เหลือรอบสุดท้ายนะครับสองร้อยสี่สิบเจ็ดคน เขาไปด้วยมีอะไรหลงเหลืออยู่บ้าง รองนายกวิษณุบอกว่าไม่สนใจมีคนอยากเป็นสองหมื่นพวกเราต้องไม่อยู่ในสองหมื่นนั้น เพราะถ้าเราอยากได้ใครดีเนี่ยนะครับ อยากเป็นในสองหมื่นนั้นแสดงว่าคุณได้ตัดสินใจแล้ว ว่าคุณจะเลือกแนวทางหนทางอย่างนั้น จะมาอยู่แบบครึ่งผีครึ่งคนในกระบวนการประชาธิปไตยไม่ได้ ผมเรียนกับท่านทั้งหลายว่าที่เราประกาศอย่างนี้แสดงว่าต้องการดำรงความมุ่งหมายแห่งความขัดแย้งต่อไปหรือไม่ ผมบอกไม่ใช่ ความเห็นที่แตกต่างยังจะต้องมีกันต่อไป การเปิดพื้นที่พูดคุยแลกเปลี่ยน เพื่อให้ประเทศเดินไปข้างหน้า เรามีที่ที่มีเกียรติที่จะพูดคุยกันได้มากมาย ที่ไม่มีใครคิดจะได้ผลประโยชน์และมีผลประโยชน์ของตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ตำแหน่งแห่งหนหัวโขน ยศถาบรรดาศักดิ์ มีได้ครับ ถ้าอยู่ในกระบวนการประชาธิปไตย ก็ต้องมาจากประชาชน และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น ที่ผมบอกว่า เราไม่ได้กำหนดแนวทางชัดเจนว่า เราจะเลือกแนวทางกล้าหรือแนวทางกลัว กลัวก็กลัวประเภทสูงก กลัวให้ขาด กล้าก็กล้าอย่างเด็ดขาด แต่ที่เราเดินไม่ไปถึงไหนเลยเพราะเรากล้ากล้ากลัวกลัว กล้าอยู่ดีๆเดี๋ยวกลัวอีกแล้วกลัวอยู่ดีเดี๋ยวมากล้าอีกแล้ว เราไปไม่ได้หรอกครับ และประชาชนเขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องอดทนกับพวกเราได้อีกนานเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมบอกทุกครั้งว่า เราต้องเกรงใจหัวใจของประชาชน ซึ่งเรื่องราวในวันข้างหน้าเรายังไม่รู้เลยว่า อะไรจะเกิดขึ้น ความจริงสภาขับเคลื่อนลองดูสภาพัฒนาการเมือง ลองดูสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมลองดูสปชเนี่ยนะครับ ซึ่งเพิ่งหมดวาระไปสดๆร้อนๆและดูคณะกรรมาธิการ ขณะตั้งคนเป็นพวกตัวเองเป็นส่วนใหญ่ ยังทำอะไรไม่ได้เลย และพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยครับลองฟังเลขาธิการพรรคที่เขาคิด เขาจะส่งคนที่ไม่ต้องการลงสมัครผู้แทนเพราะมีปัญหาสุขภาพ สภาขับเคลื่อนเหมือนบ้านบางแคอยู่แล้วนั่นนะครับ และผมเองก็เห็นว่า มันจะทำให้ ประชาชนเขามีความรู้สึกว่า ขึ้นชื่อว่านักเลือกตั้งสันดานเหมือนกันหมด อะไรได้กูเอาไว้ก่อน ที่เขาดูถูกทุกวันเนี่ยนะครับ ดูถูกวันละสามเวลา แต่พอเขาเคาะกระลักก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 ัก ก็เข้าไปตามที่เขาดูถูก ผมไม่ได้บอกว่าเราต้องปิดประตู ไม่คุยกันคุยกันไปแต่ครับ ผมเองใครชวนไปคุยผมก็คุย และหลักการเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่แต่ละฝ่ายต้องรักษา ผมยังอธิบายความเนี่ยนะครับ ต่างกรรมต่างวาระหลายครั้งว่า ถ้าเราไม่เข้าใจกัน และเลือกหนทาง ที่เรามีความรู้สึกว่าเสมอภาคกัน แต่ละฝ่ายมีที่ยืนที่มีเกียรติ เลือกตั้งชนะไปก็ปกครองไม่ได้ กติกาที่ไม่เป็นประชาธิปไตยชนะไปก็เกิดวิกฤต และจะเลวร้ายมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ สมบัติชิ้นเดียว ที่เราหลงเหลืออยู่และพอที่จะรักษาหัวใจกันไว้บ้าง เราจึงจำเป็นจะต้องรักษามันเอาไว้ ประเด็นต่อมาครับ เรื่องการจะเข้าไปเป็นตำรวจ ความจริงแล้วผมไม่อยากจะวิพากษ์วิจารณ์ ของ ตันจิตภัทรกฤษฎากร ผมไม่ทราบว่า ใครเป็นต้นคิด หรือเป็นความประสงค์ของเจ้าตัว หรือว่า ตำรวจไม่รู้เรื่องมาก่อน แต่ฟังแล้วก็ ไม่ใช่ เพราะมีการอธิบายว่า เป็นความจำเป็นเนื่องจากขาดผู้มีความรู้ความสามารถ ด้านการประสานงานกับต่างประเทศ เป็นผู้เชี่ยวชาญภาษาอังกฤษ